เป็นประเด็นร้อนแรงก็คือเขาบอกว่ามาทำตอนนี้เนี่ยจะมาหาเสียงใช่ไหมมาพูดอะไรวันนี้ขอโทษทีพูดมาตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วพูดมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเปิดตึกสกายในเปิดตึกสกายในไปว่าตึกสกายในเนี่ยราคา3,000ล้านบาทแต่กองทุนประกันสังคมไปลงทุนในราคา70,00ล้านเปิดไป มีนาคมปีที่แล้วจนนายกคนปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นรองนายกตั้งคณะกรรมการสืบจนรู้ว่าตึกนี้เนี่ยแพงจริงมีความเร่งรีบผิดปกติและมีการบิดเบือนข้อมูลใครบอกว่ามาพูดวันนี้ มันมีแค่พาคประชาชนแค่พรคเดียวทําไมมันมีแค่รักชนกทําไมมันมีแค่สหสัสวรรษที่มาพูดเรื่องประกันสังคมทั้งนั้นที่ตอนนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลออกมาพูดเรื่องนี้ออกมาทําเรื่องนี้ยังไงก็ได้คะแนนแต่คุณพี่คุณน้าทราบไหมว่าทําไมถึงไม่มีใครออกมาพูดเรื่องประกันสังคม อีกเล็บเจ็บเนื้อดังนั้นมันก็มีแค่พักราวพักเดียวตอนนี้ที่มาพูดเรื่องประกันสังคมคุณพี่คุณนาตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นบอร์ดประกันสังคมนะคะ ในอดีตที่เคยเป็นบอร์ดในชุดที่เป็นการแต่งตั้งมาจากคณะรัฐประหารมาจากการแต่งตั้งเขาพยายามจะรวมหัวกันรวมหัวกันเพื่อเอาทีมประกันสังคมก้าวหน้าออกจากบอร์ดประกันสังคมนะคะไอเหตุการณ์นี้เนี่ย หลายๆคนบอกว่าคิดมากไปหรือเปล่าสําคัญตัวผิดไปหรือเปล่าทําไมเขาจะต้องรวมหัวเอาทีมประกันสังคมก้าวหน้าออกจากบอร์ดประกันสังคมคุณพี่คุณนาะสองปีที่ผ่านมาตัดงบไปได้แล้ว3,000ันล้านไอ้งบประมาณโครงการเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเอามาทําแล้วเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนแต่มันเป็นโครงการที่มีเจ้าของมันมีคนจองอยู่ แบบนี้มันคุ้นคุนมันคุ้นคุว่าเวลาที่ฝั่งที่แพ้ฝั่งที่ไม่ชนะการเลือกตั้งลงเลือกตั้งไปก็ไม่ชนะลงกี่ทีก็ไม่ชนะหาทางให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนสนับสนุนไม่ได้จากการขายนโยบายจากวิธีการทำงานพอเอาชนะผ่านคูหา ใหม่มาใช้เองตอนนี้กำลังเกิดขึ้นกับบอร์ดประกันสังคมอยู่และคุณพี่คุณนะ้าเรื่องนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองมันไม่ใช่เรื่องของพรรคประชาชนพรรคไหนอยากทําก็ไปทําไอทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปิดประตูใครอยากจะไปทาใครอยากจะไปคุยก็ไปแต่มันดนมีอยู่พรรคเดียวที่ขยันจะทําเรื่องนี้ นายจ้างออกมาบอกว่ากำไรปีละเจ็ดหมื่นล้านปีละแปดหมื่นล้านจำใส่กะลาหัวไว้ต้องทำยังไงด้วยนะต้องซาบซึ้งต้องรู้สึกว่าสำนึกบุญคุณ เจ็ดร้อยห้าสิบเข้าไปทุกเดือนทุกเดือนเงินเหล่านี้เงินเหล่านี้เขาสามารถที่จะเอาไปทำอะไรนะคะไปซื้อความสุขในชีวิตเขาได้ในแต่ละเดือนแต่เขาต้องส่งเพราะกฎหมายมันบังคับแล้วเขาก็หวังว่าวันหนึ่งในอนา มันจะกลับมาเป็นหลังพิงสุดท้ายมาเป็นพนักพิงสุดท้ายให้เขาในวันที่เขาทำงานไม่ไหวแล้วไอ้ที่มาพูดว่ากำไรปีหนึ่งเนี่ยเจ็ดหมื่นแล้านเวลาฟังอย่าไปฟังแค่ตัวเลขต้องดูด้วยว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นเจ็ดหมื่ล้านแปดหมล้านของกองทุนในระดับ2.8ล้านล้านเกือบ3ล้าน เขาไม่มานั่งโมเขาไม่มานั่งทวงบุญคุณเขาลาออกค่ะเขาลาออกเขาโดนไล่ออกถ้าทาผลกําไรได้แค่นี้ไม่มีใครเขาให้บริหารต่อมีแต่ประเทศไทยนี่แหละมีแต่ประเทศ ต่ำเตี้ยเลียดินผลตอบแทนที่ผ่านมาก็ต่ําเตี้ยเลี้ยดินยังมีน่าจะมาทวงบุญคุณอีกคุณพี่คุณนะประกันสังคมประกันสังคมนะคะสะท้อนอะไร สะท้อนความล้มเหลวของการบริหารประเทศนี้เพราะนี่แค่กลมเดียวนี่แค่จุดเล็กๆจุดเล็กๆก,กลมเดียวประเทศนี้สุศิริกัญญาประเทศนี้มีกี่กลมนะคะต้องถามสิริกัญญาเรื่องความเปะ๊ะกรมเดียวยังขนาดนี้และคุณพี่คิดว่า าเรามีโอกาสเข้าไปรลื้อเข้าไปเื้อทุกโกมเข้าไปเื้อทุกกระรวงมันจะขนาดไหนแล้วถามว่าแล้วถามว่าทาไมไอ้เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้วเมื่อสิบปีที่แล้วเพิ่งเอามาพูดปีนี้เพิ่งเอามาพูดวันนี้ สม้มได้เข้าไปถืออำนาจบริหาร<ป>เราจะทำอะไรได้บ้างขนาดประกันสังคมเรายังสามารถที่จะผลักดันเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องผลประโยชน์การลงทุนเรื่องผลตอบแทนการลงทุนจากไอที่คุยกันอะ่ะเจ็ดหมื่นล้านแปดหมื่นล้านพอทีมประกันสังคมก้าวหน้าเข้าไปปัจจุบันนี้จาก3%เขึ้นมาเป็น6%เแล้ว อำนาจบริหารถ้าเรามีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลประชาชนนี่คือสิ่งที่จะขยายผลอีกเป็นสิเท่าเป็นร้อยเท่าความเน่าเฟะในระบบราชการไม่ได้มีแค่ตึกสกายนายไม่ได้มีแค่ปฏิทินประกันสังคมไม่ได้มีแค่ระดับใช้เงิน12ล้านไปบูรณะโรงอาหารแต่มันมีระดับตึกสอตองง 2,000กว่าล้านตึกกสอทอชอที่ทิ้งร้างอีก2,600ล้าน, 2, านทั่วประเทศเป็นแสนล้านมูลค่าคิดดูว่าถ้าเราได้เข้าไปถืออำนาจบริหารคนชิบหายมันจะเยอะขนาดไหนคนชิบหายมันจะเยอะขนาดไหน คุณพี่คุณนะ้าที่นั่งอยู่ตรงนี้วันที่8กุมภานี้เป็นตัวกำหนดอนนาคตอีก4ปีข้างหน้าของประเทศไทยหลายๆคนบอกว่าอย่าปล่อยให้องค์คาพยกสีส้มเข้าไปมีอำนาจมันจะทำประเทศชิบหายแล้วอยากจะถามกลับไปดังๆว่าไอ้ที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยมันดีแล้วหรือไง มันต้องตั้งคำถามว่าไอ้ที่เป็นกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันดีแล้วใช่ไหมถ้าชอบแบบเดิมเลือกแบบเดิมไม่เป็นไรเราไม่ว่าสังคมประชาธิปไตยใครอยากจะเลือกอะไรอยากจะกาอะไรเอาพี่เอาแต่ถ้าท่าน ฝันเห็นประเทศที่มันดีกว่านี้ท่านคิดว่าที่ที่ท่านเกิดที่ที่ท่านโตมันดีได้กว่านี้ระบบการศึกษาในประเทศไทยมันดีได้กว่านี้มันปฏิรูปทําให้เด็กๆในประเทศนี้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพทําให้สิ่งนี้เป็นใบเบิกทางในชีวิตเขาให้เขาไปต่อยอดได้ให้เขาไปสู้กับโลกถ้าคิดว่าการศึกษาในประเทศนี้ดีได้กว่านี้ถ้าเรามีความฝันร่วมกัน ท่านเข้ามาร่วมกับเราถ้าท่านคิดว่ากระบ,บวนการยุติธรรมมันดีได้กว่านี้ถ้าท่านคิดว่าพบอตรที่โดนชี้มูลไปวันรับสวยเว็พนันพร้อมกับตำรวจอีก200คนถ้าท่านจอประเทศแบบนี้ท่านเลือกแบบเดิมไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ถ้าท่านคิดว่ากระบ,บวนการยุติธรรม การปฏิรูประบบตำรวจมันสามารถทำให้มันดีได้กว่านี้ทำให้ตำรวจกลับมายืนอยู่ข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนทำให้ทุกคนในประเทศนี้ทุกชีวิตในประเทศนี้เสมอหน้าเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมายไม่ใช่ว่าคนจนได้รับความยุติธรรมที่มันน้อยกว่าคนรวยและคนรวยสามารถจ่ายเพื่อซื้อความยุติธรรมที่มากกว่าได้ถ้าท่านคิดว่ามันดีกว่านี้ได้ ท่านเดินมาร่วมทางกับเราเรเรคุณพี่คุณน้า8กุมภานี้เป็นจุดเปลี่ยนเป็นจุดตัด,ดเขาบอกว่าวไม่อยากให้มีสีส้อมอยู่ในสภาไม่อยากให้สีส้มเข้าไปเป็นรัฐบาลน,นึกดูดลองนึกดูว่าถ้าสีส้มมันหายไปจากสภา คนอย่างวิโรธลัคนาดิสอนคนอย่างลังสิมันลมสิรีกัญญาไอเตมพะล็ดลิซ่าลักชนกไม่ได้อยู่ในสภามันจะเหลือสีอะไรสีส้มที่มันค่อยๆจางค่อยคจางไปวันหนึ่งถ้ามันหายไปมันจะเหลือสีอะไรดังนั้นคุณพี่คุณป้าคุณแม่ หน้าที่ของพวกเราคือเติมสีส้มเข้าไปเติมสีส้มเข้าไปทําให้สีส้มมันกลายเป็นสีมงคลของปีหน้าทําให้สีส้มมันกลายเป็นสีมงคลของปีหน้าและทําให้มันกลายเป็นสีที่สดใสเติมเข้าไปที่ไหนก็เป็น <Platform> <quot> การเติมสิ่งดีๆเข้าไปเติมความโปร่งใสเข้าไปเติมความตั้งใจในการที่จะสร้างสารรค์ประเทศนี้ให้มันดีเข้าไปวันที่8ดกุมภาันี้ สอสอเขตไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเลือกสอสอเขตจากพักประชาชนไม่ต้องรังเลรอบที่แล้วใครใส่ให้ใบเดียวใครกาให้ใบเดียวรอบนี้ใส่ไปเลย ในการเป็นแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งนี้มีอยู่สองพักคือพักภูมิใจไทยและพักประชาชนดังนั้นกาไปเลยทั้งสองบัตรทั้ง2ใบสอสอ,อเขตเลือกสอสอ,อเขตจากพักประชาชนสอสบัญชีรายชื่อ ถ้า,ยาอ,าาย,าอย,าายากจะเลือกลัางซีมันถ้าอยากจะเลือกศิริกัญญาถ้าอยากจะเลือกรักษณนกถ้าอยากจะเลือกลิซ่พาพระคมนถ้าอยากจะเลือกไอติมเพลสก้กาวกา้าบเออและบาดใบสุดท้ายและบาดใบสุดท้ายมันไม่เกี่ยวกับว่าท่านจะสนับสนุนพรรคประชาชนหรือไม่ไม่เกี่ยวท่านจะสนับสนุนสีส้มสีแดงสีเหลืองสีเขียวชมพูฟ้า แต่ถ้าท่านอยากเห็นสังคมนี้ที่มีกติกาที่เป็นหมุดหมายแรกของการอยู่ร่วมกันของสังคมนี้ที่มันเป็นธรรมท่านต้องไปกาเห็นชอบถ้าถ้าท่านมีใจเป็นธรรมท่านไม่เอาด้วยกับเรื่องหัวสอวอถ้าท่านรู้สึกว่านี่มันคือความบิดเบี้ยว ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ทำไม่มีองค์คาพยพทางการเมืองพยายามจะเข้ามายึดกลุ่มสอวอเพราะสอวอสามารถที่จะเลือกองค์กอรอิสระได้ถ้าท่านไม่เอาด้วยกับเรื่องนี้ถ้าท่านไม่อยากเห็นองค์คาพยพสามารถที่จะส่งนายกผ่านเข้าไปให้สอวอเลือกส่งไปเป็นกรกตรส่งนายขอไปเป็น อบชส่งนายคอไปเป็นสารแลธรรมนูญถ้าท่านไม่อยากเห็นประเทศที่องค์กรอิสระถูกควบคุมผ่านองกคาพยศทางการเมืองให้ซ้ายหันขวาหันได้วันที่8กุมภากาสองใบแรกแล้วอย่าพึ่งเลี้ยวออกสกิดบอกป้าคู่หาข้างๆด้วยถ้าเขาจะเดินกลับมากาเห็นชอบแล้วทำธรรมนูญก่อนและหลังวันที่8กุมภาหลัง5โมง เรามามีโอกาสในการที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และไปมีโอกาสในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลพักประชาชนรัฐบาลประชาชนไปด้วยกันค่ะขอเสียงตอมือดังๆให้กับไอ้รักจิตีุ่งสหนครยบและมีจุดเด่นกว่านั่นคือไม่เคยเคยุยโตโอบ่ว ¡Gracias!